เจ๊เกียว เจ๊เกียว เอมินรอพ่อเลิกงานครับ โอ้โห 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 หลังจากกินนมเสร็จแล้ว โอ้โห เก่งมาก อ่ะฮะ กดดิ อันนี้ อ่ะ กด ไหน กดสิ อ่ะฮะ กดดิ สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆ พ้อกันในตามเคยนะจ้า ไอ้เจ้าเจ้า วันนี้อยู่กับลูกชายแล้วก็แม็กเนาะจ้า หมาตัวสีดำ แฟนนั่นไปเฮ็ดงานเนาะจ้า มื้อนี้ รอเพิ่นเลิกงานมา เพิ่นมีประชุม ไอ้จีจี ไอ้เอาแม่ก็มีหน้าที่ดูแลหนูไงจ้า เดี๋ยวเอาพ่อก็มา พ่อพาไม้ไปทำงานด้วย แล้วก็พามาเนาะ พุ่นนะ ช่วงนี้เอมินกำลังหัดคลานนะพี่น้อง คลานแบบ เขายังไหว้คือกบไหม แต่ว่ายังบ่ได้คลานถึงขั้นที่แบบว่ายกโตขึ้นแล้วก็แขนสองข้างไปเนาะจ้ะ เขาพยายามเฮ็ดอยู่ตอนนี้ พุ่นนะ อียียียี พุ่นนะ อะจีจี อ้าว คลาน คลาน ให้ป้าน้าลุงก่อน ดูก่อนเร็วๆ เอาคลาน หนึ่ง สอง สาม เร็วๆ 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 เอา หนึ่ง สอง พื้นนี่ก็เก็บดูดฝุ่นซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเจี๊ยบมีน้องหมาแล้วจ้ะ เจี๊ยบต้องดูดฝุ่น มื้อหนึ่งก็ประมาณสองครั้งเนาะจ้ะ ตอนเช้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอนเย็นหนึ่งครั้งเนาะพี่น้อง เฮ้ย พุ่นนะ พุ่นนะ เห็นปะ เห็นปะ พี่น้องเห็นปะ เอาเร็วๆ ปุ๊บ ปุ๊บ พุ่นนะ ปุ๊บ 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 ว้าว โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะจ้า มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเลยจ้ะ เพราะว่าแฟนไปเฮ็ดงานแล้วก็ ฝนก็สิตกเนาะจ้ะ มืด มืดครึ้มทั้งมื้อเลย เจี๊ยบบ่ได้ออกไปไสนะจ้ะ ก็เลยไปถ่ายวิดีโอแบบสั้นๆเนาะพี่น้อง ถ่ายเอมินให้เบิ่งนะจ้ะ เบิ่ง ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย